ช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ทุกคนทุกท่านนะฮะ ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ก่อนเข้ารายการ เอฟ ซี ฮะก่อนเข้ารายการ มาดูเหรียญที่ล่าสุดคลิปนี้เลยฮะ สำหรับเหรียญอัฐ ดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่ ก่อนเข้ารายการนะ เอฟ ซี ปอปารับซื้อเหรียญละ สูงสุดนะฮะ สองพัน บาทกันเลยทีเดียวเป็นแบบไหนดูตรงไหนดูยังไง เอฟ ซี ฮะ <coughs> จุดตรงไหน ที่ปอปารับซื้อเหรียญละ สองพัน บาท ก่อนเข้ารายการ เอฟ ซี ฮะฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ฮะคลิปวิดีโอที่ผ่านมาหลายๆคลิปที่ปอปาประกาศรับซื้อ เหรียญ อัฐดีบุกตาพระมหามงกุฎ ด้านหลังพระแสงจักร แบบนี้ที่ปอปาประกาศรับซื้อเรื่อยมาฮะราคาที่ซื้อไว้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญ นะขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญเลย นะฮะเป็นเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจากเนื้อดีบุกนะฮะ สมัยรัชกาลที่สี่แบบเนี้ย ที่ผ่านมาฮะผ่านการใช้งานมากๆขอบเสียขอบบิ่นปะปาไม่มีตัวอย่างให้ดูตรงนี้จะเป็นเหรียญค่อนข้างสวยนะฮะค่อนข้างสวยและสมบูรณ์นะอย่างเหรียญ ผ่านการใช้งานขาดการเก็บรักษาผิวเหรียญสภาพเกรด C ใช่ไหมก็เห็นซื้อขายกันหลักสิบจะกี่สิบเท่านั้นเองหากสวยขึ้นมาหน่อยก็ ราคาอาจแตะหลักร้อย นะฮะพูดถึง แล้วถ้าหากสวยถ้าท่านมีเหรียญสวยเดิมๆจริงๆแบบนี้ เอฟ ซี นะฮะผิวเดิมๆบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย ราคาก็อาจจะได้ สามสี่ร้อย นะฮะ ถ้าด้านหน้าด้านหลังสวยสมบูรณ์นะฮะขอบด้านหน้าด้านหลังนี่ตั้งแบบนี้เลยนะฮะ ปะป่าก็อาจซื้อได้ระดับสี่ร้อย ห้าร้อยเช่นเดียวกันแต่ขอด้านหน้าด้านหลังสมบูรณ์จริงๆนะฮะหากไม่สมบูรณ์ด้านใดด้านหนึ่งราคาก็ drop ลงไปอย่างแน่นอน โอเคเนาะสำหรับ เหรียญ สมัยรัชกาลที่สี่ ตราพระมหามงกุฎด้านหลังพระแสงจักรแบบนี้ แต่ เอฟ ซี ฮะ คลิปนี้ปอปาประกาศรับซื้อให้สำหรับเหรียญอัฐดีบุกต้องบอกเลยว่า ให้ราคาสูงถึง สองพัน เลยฮะสูงสุด ดูแบบไหนเป็นยังไงดูอย่างไร เอฟ ซี ฮะถึงจะได้ราคา สองพัน บาทสูงสุด เอฟ ซี โดยปกติธรรมดาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเหรียญที่ปาวางไว้เนี่ยเป็นเหรียญอัฐดีบุกเหมือนกันทั้งหมดเลยนะฮะสภาพด้านหน้าด้านหลังนี่คล้ายกัน นะฮะคล้ายกันทั้งหมดเลย นะ ด้านหน้าด้านหลังทั้ง สี่ห้า เหรียญที่ เอฟ ซี เห็นอยู่เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสภาพค่อนข้างดีแล้วก็เหมือนกันคล้ายกันหมดทั้งด้านหน้าด้านหลังนะ เอฟ ซี แต่มีอยู่เหรียญหนึ่งต้องบอกเลยว่าเป็น ต้องเรียกว่าเป็นบล็อกหายากนะ เอฟ ซี ถ้าเปรียบเทียบจริงๆแล้วที่วางอยู่ สี่ห้า เหรียญเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นบล็อกหาง่ายนะฮะที่ว่าป๋ารับซื้อไม่กี่สิบบาทจนมาถึงหลักร้อยกี่ร้อยนะ เอฟ ซี ต้องบอกว่าตรงเนี้ยเป็นบล็อกหาง่ายทั้งหมดเลย ดูแบบไหน เอฟ ซี ฮะ จึงจะได้ราคาหลักพัน ถึง สองพัน ผ่านการใช้งานมากๆอาจจะหลายๆร้อย เอฟ ซี มีอยู่จุดหนึ่งที่ป้าป่าจะให้ดูนะฮะแล้วก็มีอยู่จริงแต่เสียดายนั้นเสียดายว่าป้าป่านั้น ไม่มีตัวอย่างมาให้ดู นะฮะไม่มีตัวอย่างมาให้ดูแต่เดี๋ยวป้าป่าจะชี้จุดรอบๆให้ดูก็แล้วกันนะหรือไม่ที่ปกคลิปนะปกคลิปใครเห็นปกคลิปไหมนั่นแหละที่ป้าป่าวงรีปกคลิปไว้นั่นแหละ เอฟ ซี ฮะก็คือดูจุดเดียว สามารถขายได้ หลายหลายร้อย ถึงหลักพันอาจถึง สองพัน บาทกันเลยทีเดียวสำหรับอัฐดีบุก อ่ะคลิปนี้สำคัญฮะใครมีเหรียญอัฐดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่ตาพระมหามงกุฎแบบนี้ เอฟ ซี ให้ดูจุดเดียวเลยนะฮะได้ให้ดูจุดเดียวให้ดูแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะฮะด้านหลังไม่ต้องไปคำนึงนะให้ดูแค่ด้านหน้าจุดจ่ายตัง สองพัน สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้านะฮะ เอฟ ซี เอฟ ซี จะเห็นว่า พระมหามงกุฎของเหรียญเหรียญนี้ ให้ เอฟ ซี สังเกตดูที่ตรงนี้นะฮะนะ จงตรงจุดเม็ดกลมๆตรงนี้นะฮะ ถ้าแบบนี้ถือว่าเป็นบล็อกธรรมดา ยังหาง่ายกันอยู่ ที่ป้าป่าประกาศรับซื้อไปเหรียญหนึ่งก็หลักหลายๆสิบถึงหลักร้อยนะฮะสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยสูงสุดที่ทำไว้แต่ให้ เอฟ ซี ดูจุดจุดเดียวกันนะฮะ เอฟ ซี ดูที่ตรงนี้แหละเดี๋ยวป่าชี้จุดให้ดูเนาะ ก็คือลองตรวจดูเหรียญของท่านฮะถ้ามีวงรีเลยมีขอบเอาง่ายๆว่ามีกรอบนะฮะมีกรอบวงรีวิ่งรอบ นะฮะวิ่งรอบเม็ดกลมๆตรงนี้นะฮะ ถ้ามีกรอบวิ่งรอบเป็นวงรีนะ เอฟ ซี นะฮะกรอบวิ่งรอบแบบนี้เลย ปะป่าให้เหรียญละ สูงสุดฮะ สองพัน บาทกันเลยทีเดียวหากเหรียญเหรียญของท่านนั้นมีกรอบวงรีวิ่งรอบเม็ดกลมๆนะฮะมีกรอบวงรีวิ่งรอบแบบนี้เลย นั่นคือบล็อกหายาก นะฮะ เอฟ ซี ลองไปตรวจดู หากเหรียญของท่านเป็นกรอบวงรีแล้วมีสภาพสมบูรณ์แบบนี้ นะฮะสภาพด้านหน้าด้านหลังสมบูรณ์แบบเหรียญนี้ ย้ำนะฮะกรอบวงรีด้านหน้าด้านหลังของเหรียญท่านสมบูรณ์แบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นขอบสมบูรณ์แบบนี้ด้านหน้าด้านหลังนะฮะกลางเหรียญสมบูรณ์แบบนี้ด้านหน้าด้านหลังนะฮะ เอฟ ซี ลวดลายคมชัดทั้งหมด ถ้า เหรียญของท่านย้ำอีกรอบนะฮะมีกรอบวงรีวิ่งรอบ ปอปารับซื้อ ปอปารับซื้อเหรียญละ สองพัน บาท นะ เอฟ ซี เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ช่อง YouTube ปอปานั้นมาประกาศรับซื้อ ให้เหรียญละ สองพัน บาทแต่ถ้าหากเหรียญของท่านเป็นกรอบวงรีก็จริงใช่ไหมฮะเป็นกรอบวงรีวิ่งรอบก็จริงแต่ถ้าแต่ถ้าว่าสภาพเหรียญของท่านไม่สมบูรณ์นะฮะ ราคาก็อาจจะลดหลั่นลงไป อาจจะเป็นพันหนึ่ง เก้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อยแล้วแต่สภาพผิวเหรียญเลยนะฮะ เอฟ ซี นะแต่ว่าที่แน่ๆถ้าเป็นเหรียญสมบูรณ์แบบนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็มีกรอบวงรีฮะ <coughs> วิ่งรอบเม็ด เรียกว่าเม็ดไข่ปลาฮะเนาะเรียกง่ายๆนะฮะ รอบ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 เม็ดกลมๆแบบนี้นะฮะ เอฟ ซี ถ้ามีกรอบวงรีวิ่งรอบลองไปสังเกตดูนะ เอฟ ซี นะฮะ อย่างน้อยๆถ้าสภาพเดียวกันกับ เหรียญบล็อกหาง่ายไม่มีกรอบวงรีแบบนี้นะฮะยังไงราคาเหรียญที่มีกรอบวงรีนั้นสูงกว่า บล็อกหาง่ายปกติธรรมดาอย่างแน่นอนนะฮะนี่ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นคลิปวิดีโอล่าสุดนะที่ช่องของป่านั้นพยายามไปค้นคว้านะฮะค้นคว้าเหรียญที่เคยมีตำนานตัง ตามเพจต่างๆมาฝากบอกกันตรงๆเลยนะนะตามแอปตามค่ายต่างๆที่เขาทำราคาทำทำเกี่ยวกับเหรียญที่หายากบล็อกหายากไว้นะอย่างคลิปนี้ปอปาก็ มาประกาศตามหาประกาศรับซื้อเหรียญอัฐดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่ นะ เอฟ ซี ฮะ ลองไปสังเกตดูว่าเหรียญอัฐดีบุกของท่านนั้นเป็นบล็อกปกติธรรมดาแบบนี้หรือเปล่านะถ้าบล็อกปกติธรรมดาแบบนี้ราคาซื้อขายก็จะ ยังไม่สูงเท่าเหรียญอัฐดีบุกที่มีกรอบวงรีวิ่งรอบเม็ดกลมๆนะจะวิ่งรอบแบบนี้เลย นะ ถ้าวิ่งรอบเมื่อไหร่ เอฟ ซี ราคาแพงกว่าบล็อกที่ไม่มีกรอบนะบล็อกมีกรอบจะราคาแพงกว่าบล็อกที่ไม่มีกรอบหลายเท่าตัวเลยฉะนั้นก็ใครที่มีเหรียญอัฐดีบุกแบบนี้ เอฟ ซี ฮะนะก็ลองไปตรวจสอบดูนะดีไม่ดีเหรียญของท่านเนี่ยเหรียญอัฐดีบุกใช่ไหมเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยนะถ้าปอปาไม่มาทำเทปไม่มาทำเป็นคลิปวิดีโอ ท่านก็จะไม่รู้และไม่มีโอกาสที่จะได้ ขายได้ราคาแพงเลยนะฮะคลิปนี้ก็ถือว่า เป็นความโชคดีนะที่ปอปามาประกาศรับซื้อด้วยการค้นคว้าปอปาก็พยายามจะไปนะค้นคว้าตาม วงการเหรียญบ้านเรานะฮะ ว่าเออเหรียญแบบไหนหายากเลยไงพอดีก็ไปเจอแบบนี้มาที่จริงก็เจอนานแล้วแหละแต่ปอปาก็ยังต้องดูราคาท้องตลาดเหรียญว่าเขาทำเขาเล่นหากันไหมใช่ไหมเอ่ยแต่ก็เห็นนานมาแล้วก็ไม่มี ก็ยังไม่มีช่องอาต่างๆเขามาทำกันนะปอปาก็ตัดสินใจเออเอาละลองทำเองดีกว่านะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เจ้าของช่องอย่างปอปานั้นจะพยายามฮะนำเหรียญข้อมูลของเหรียญที่ มีบล็อกหายากหาง่ายมาฝากกันอย่างคลิปนี้ปอปานำเหรียญอัฐดีบุกนะฮะก็ไปค้นพบเจอว่ามีวงลีใช่ไหมเอ่ยมีวงลีวิ่งรอบนะฮะ พระมหามงกุฎวงลีหายาก มาฝาก มาพูดมาคุย มาประกาศรับซื้อมาให้ราคาที่แพง โอเคเนาะใครที่มีก็สามารถส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันก็สำหรับเหรียญอัฐดีบุกนี้ไม่ว่าจะเป็นบล็อกหาง่าย พระมหามงกุฎไม่มีวงลีปอปาก็รับซื้อ รับซื้ออยู่แล้วนะฮะถ้าหากผ่านการใช้งานก็ ราคาหลักหลายๆสิบนะฮะถ้าไม่ผ่านถ้าสวยๆแบบนี้เลยก็อาจจะได้ สามสี่ร้อย เช่นเดียวกันสำหรับ พระมหามงกุฎไม่มีกรอบวงรีแต่ถ้าเป็นพระมหามงกุฎ มีกรอบวงรีเมื่อไหร่ สวยจัดๆจริงๆปอปารับซื้อให้ราคาสูงสุดถึงเหรียญละ สองพัน บาทกันเลยทีเดียว ทั้งนั้นทั้งนี้ เอฟ ซี ฮะนะเราก็ต้องส่งรูปตรวจสอบประเมินราคา มาตกลงราคาซื้อขายกันกับช่องของปอปานะฮะ เราต้องมาตกลงราคาซื้อขายกัน ก็ต้องเป็นระหว่างผู้ซื้ออย่างปอปาแล้วก็ผู้ขายแบบท่านหากเราตกลงราคากันได้ปอปายินดีรับซื้อ เหรียญอัฐดีบุกของท่านไม่ว่าจะเป็นบล็อกหาง่ายไม่พระมหามงกุฎไม่มีกรอบวงรีหรือบล็อกหายากพระมหามงกุฎมีกรอบวงรี ให้ราคาสูงถึง เหรียญละ สองพัน บาทกันเลยทีเดียว ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากัน เอฟ ซี ฮะแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งนะฮะปอปาตัดต่อคลิปวิดีโอทางหลังบ้าน YouTube อัปโหลดทางหลังบ้าน YouTube ปอปาไม่อ่าไม่สามารถที่จะเพิ่มรูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อเบอร์โทรตรงนี้ใต้คลิปวิดีโอได้ฉะนั้นใครที่มีเหรียญอัฐดีบุกแบบนี้ทั้งบล็อกหาง่ายไม่มีกรอบวงรีพระมหามงกุฎไม่มีกรอบวงรีหรือบล็อกหายากพระมหามงกุฎมีกรอบวงรี ติดต่อช่องของปอปามาฮะ นี่คือช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ใครเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เป็นตอนนี้เพิ่มได้เลยฮะหากท่านมีเหรียญที่ปอปาประกาศรับซื้อ นะประมาณนี้เลยเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ได้เลย เอฟ ซี ฮะนะ ที่จริงปอปามี ไอ ดี ไลน์ สองเบอร์เห็นไหมเบอร์บนฮะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างเห็นไหมฮะศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ สองเบอร์สองไลน์นี้สามารถที่จะเอาไปเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ส่งรูปเหรียญถ่ายรูปเหรียญของท่านด้านหน้าด้านหลัง เอฟ ซี ฮะผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ มานะฮะนะถ่ายด้านหน้านะฮะเหรียญทุกเหรียญถ่ายด้านหน้า แล้วก็กลับมาถ่ายด้านหลังนะฮะ ถ่ายด้านหน้าและด้านหลังแล้วส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันอย่างคลิปนี้ปอปาประกาศรับซื้อเหรียญอัฐดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่ฮะพระมหามงกุฎมีกรอบวงรี ราคาแพงถึง สองพัน บาทกันเลยทีเดียวซื้อจริงจ่ายจริงหากเหรียญของท่านนั้นตรงตามที่ปอปาประกาศรับซื้อไปคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ